สำหรับใครนะครับทุกคนที่เข้ามาดูช่องผมเนี่ยนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับตอนนี้คนกดติดตามอยู่แค่ 27% เองนะครับจากคนดูทั้งหมดทุกคนโอ้โหดูดิคนไปกดติดตาม 72.8% อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับใครที่กดเนี่ยขอบคุณมากเลยครับทุกคนโอเคไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยครับไปเลยทุกคนเฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคา 1,500 เฮ้ยซื้อไปเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux เหรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ID Pass และ VIP Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมบ๊อบบี้ในวันนี้เนี่ยบ๊อบบี้ก็มีเป้าหมายที่จะทำไอ้เจ้าโพ V2 และบ๊อบบี้นั้นจะสามารถทำได้ไหมทุกคนก็ต้องมาให้กำลังใจไปพร้อมกันเลยนะครับก็ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ขอคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจบ๊อบบี้ด้วยนะครับใครที่กดไลค์เนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะโอเคครับไปกันเลยเรื่องมาเดี๋ยวบ๊อบบี้ก็ได้ไปอยู่ที่โลกแรกสวัสดีครับทุกคนเฮ้ยมาอยู่ที่เกาะแห่งนี้อะไรเนี่ยมอนมีปีกด้วยเหรอเฮ้ยใจเย็นนายนายใจเย็นมอนโลกนี่เดี๋ยวช่างโหดร้ายมาถึงเนี่ยมันจะใส่กันเลยยังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงกันเลยนะเนี่ยเจ้าบ๊อบบี้เดี๋ยวต้องเดินทางขึ้นไปได้บนโต๊ะเกาะนั้นโอเคยังไงเราก็ต้องบินไปนั่นนะเอ้ยกดผิด skill เพราะว่าที่เกาะนี้เดี๋ยวโคตรคิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลย ไอ้สูดดมสักนิดหน่อยแล้วเราก็ต้องผ่านประตูตรงนี้ดับเพื่อที่จะไปเกาะด้านบนโอเคโอเคมาถึงกันแล้วนะเราก็น่าก็ต้องวิ่งไปหา God เอเนียลแต่ขอ set spawn ไว้ก่อนแล้วกันไม่งั้นเนี่ยได้เดินทางกันไกลแน่นอนเลยโอเควิ่งไปหา God เอเนียลกันเลยดีกว่านะครับด้วยความที่คิดถึงมันมากเฮ้ยอยากจะใส่กันมาแล้วแปลงร่างไปไททันโอ้ยเสริมนี้มันเกิดด้วยหวังว่าจะได้ในรอบเดียวเลยนะเดี๋ยวดาวเวลผมเลยกระหน่ำมันเยอะแต่ทำไมดาบผมรู้สึกฟ้าไม่เข้าเลยแต่พอนึกไปนึกมาก็นึกได้นะครับว่าผมเนี่ยไปอัพผล ว่ากูลืมว่ากูอัพผลไปดีกว่าเฮ้ยก็เลยใช้หมัดเนี่ยนะครับผมสอยหน้ามันสอยหน้ามันนะครับทุกคนจนมันตายแล้วผมนั้นก็ไม่ได้โผล่มาอยากจะลองให้ skill เปลี่ยนเซิร์ฟแบบเร็วไวพอเกิดมันเดี๋ยวผมก็จะมีไปหา God เอเนียลแต่ผมนั้นโดนลูกหลงโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นจะฆ่ามันก็ใจเย็นนะดูคนบ้างเฮ้ยโอ้โหไอ้นี่ก็จะ skill อย่างเดียวเลยเฮ้ยดูคนหน่อยเฮ้ยพอผมมาถึง God เอเนียลเลยเดี๋ยวนะครับทุกคนผมเดี๋ยวก็ได้มาจัดการมันเลยผมบอกเลยว่าผมไม่รีรอนะครับเราจะมาเสียเวลากับมันไม่ได้และตัวที่2ผมก็ยังไม่ได้โผล่เอ้ยจัดไปตัวที่3เลยละกันนะครับตัวที่3ก็ยังไม่ได้โอ้ยอะไรกันวะเนี่ยเริ่มหัวร้อนแล้วได้เจ็ดแหมผมดูตัวต่อไปเดี๋ยวผมจะตีแต่มันก็ได้ไม่เกิดโอ้ยไอ้ God เอเนียลบ้านี่มันนะผมแล้วก็เลยย้ายเซิร์ฟมานะครับเซิร์ฟนี้มันเกิดผมว่าขอจัดหน่อยละกันแต่เบื่อว่ามันจะมีคนมายุ่งต้องให้ข้าพเจ้าสั่งสอนงั้นหรือเพราะผมจัดการ God เอเนียลตายแล้วเดี๋ยวทุกคนผมก็ไล่หัวมันแบบไม่รีรอมึงตายแน่มึงตายแน่แต่ PVP ผมเนี่ยตัวนี้มันค่อนข้างที่จะกากนะครับทุกคนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่มันพอ PVP เลยแต่บอกเลยนะผมสู้สุดตัวสุดใจและแล้วมันก็ได้ตายลงเอ้ยเป็นไงล่ะเจอหมัดพาเพชรฆาตเป็นยังไงล่ะเจ็ดชี้แหม่มผมเลยก็ได้ยืนเคารพศพสักพักนะครับแล้วก็รออีคอมแบทหายเพื่อที่จะได้ย้ายเซิร์ฟไม่งั้นถ้ากลับฆ่าหัวผมเนี่ยนะครับเสียฟรีไปเลยเพราะอีคอมแบทหายเนี่ยทุกคนผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมานะครับเอ้ยสวัสดีครับเซิร์ฟใหม่โอ้ยมีผลพาไปอีกแล้วล่ะมันจะจัดการเราไหมเนี่ยอย่ายุ่งกับเราเด้อมาจัดการในเจ้า God เอเดียวตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้แล้วผมแล้วก็ยังไม่ได้โอ้ เมื่อไหร่มันจะได้วะเนี่ยผมแล้วก็ได้ออกเข้าเซิร์ฟใหม่นะครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจนกว่าจะหาเจอเรารู้กันดีกว่านะครับทุกคนว่าตัวนี้เนี่ยผมจะได้ไหมมาถึงก็เอาหมัดอันหนักเนี่ยหัวไม่ได้สิครับจะรออะไรล่ะรอบนี้เด็กจะ drop ให้ข้านะทำไม drop ที่บอกเลยว่าของขึ้น แล้วเหมือนมันจะท้าทายผมครับเพราะว่ารอบนี้ของมันก็ยังไม่ drop โอ้ยหมาเจ็ดแม่มใครโอกาสรอบนี้รอบสุดท้ายนะไอ้เจ้าเกมบ้าถ้าแกยังไม่ให้ข้าข้าจะลบเกมนี้ทิ้งไปเลยแล้วผมได้ก็ได้แปลเป็นไททันแล้วผมก็ได้หัวมันอีกรอบแต่รอบนี้ดวงชะตามันจะเข้าข้างผมว่าผมได้โพ V.1 มาแล้วยาฮู กว่าจะได้นะเย็ดเคก็ขอแอกหน่อยละกันพอได้มาแล้วเนี่ยผมก็รีบลงจากเกาะท้องฟ้าเนี่ยนะครับจากพื้นสู่ดินแล้วก็รีบดักเรือไปกันเลยดีกว่า คุณลุงครับคุณลุงพาผมไปโลก2หน่อยครับโอเคไปละพอได้จากโลก2เนี่ยเราก็ต้องไปโลก3ต่อเลยสวัสดีครับโลกที่3เราเริ่มเข้าใกล้ความจริงแล้วนะทุกคนครับบอกเลยว่าโพ V2 มันต้องไปเป็นของผมไม่ได้เข้าใจบอหลังจากนั้นเนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยก็ได้ออกเรือนะครับมุ่งหน้าเพื่อที่จะไปโรงดันไอ้ก่อนเรือใหญ่ๆนี่แหละนะครับทุกคนที่เราจะไปโรงดันโอเคบินขึ้นกันไปเลยละกันวิ่งเข้ามาด้านในนะครับสิ่งที่ห้ามลืมนั่นก็คือการ set spawn โอ้ยอันนี้จะสำคัญที่สุดเลยถ้าลืมไปนี่โอ้ยเดินทางกันไกลนะครับผมบอกเลยเด้อแต่เดี๋ยวก็ผมขอ re stat แป๊บนึงละกันนะครับเอ้ยเผื่อฟาร์มโพไง re stat มาเลยใส่ stat ไปเลยครับพออัพ stat เสร็จเดี๋ยวทุกคนครับผมขอซุ่มโพยวัดดวงกันสักหน่อยดูดิดวงผมดีหรือเปล่าได้ผลดีนะก็ดีแล้วผมได้ก็ออกเรือต่อเลยนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปโรงดันนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้พอมาถึงเดี๋ยวผมก็รีบซื้อชิปเลยแล้วก็มาลงดันกันเลยดีกว่าครับแค่รอบแรกเดี๋ยวผมก็ผ่านแล้วนะครับผมดันเอาผลพามาครับทุกคนแทนที่มันจะเป็นผลสายฟ้าแต่ไม่เป็นไรแล้วกันถือว่าเป็นการเก็บ fragment ละกันเนอะพร้อมแล้วนะครับทุกคนก็ได้ลงดันกับไอ้เจ้าหน้าหมานี่นะครับช่วยกันตีดันเด้อบอกเลยว่าตีดันกันแบบว่าโคตรดวนเลยนะครับผมแล้วก็มีลูกกิ้งมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยแต่บอกเลยนะครับการลงดันนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะสบายนะครับเพราะว่าก็มีคนช่วยไงเอ้ยชิลเกินพอมาถึงก่อนสุดท้ายเนี่ยนะครับทุกคนเราก็มาสู้กับบอสกันเลยดีกว่าเจ้าบอสนี่มันก็กากชิบหายเลยมึงนี่แม่งโคตรกากโอเคจบดันแรกไปแล้วนะครับได้มา1,000 fragment โอเคก็ดีถือว่าเก็บ fragment ไปในตัวแล้วกันนะผมเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องออกเรือนะครับเพื่อที่จะไปเปลี่ยนผลกลับก่อนละกันพอดีว่าไม่อยากเสียเที่ยวนะครับในการลงดันไงล่ะสวัสดีจ้าแมนชั่นอยู่ไหนจ้าพอมาถึงแมนชั่นเนี่ยทุกคนบ๊อบบี้ก็ได้เปลี่ยนผลแบบทันทีแล้วก็กดตายไปเลยโอเคกลับก่อนนั้นกันบ๊อบบี้พร้อมลงต่อแล้วครับผมแต่รอบนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าบ๊อบบี้ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะช่วยได้ทีละนิดนิดนิดนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยบ๊อบบี้ไม่ได้ใช้ผลพาไปเลยตีใกล้แล้วพวกบอลเดี๋ยวมันจะตีบ๊อบบี้ได้ไงเดี๋ยวบ๊อบบี้ตายนะบ๊อบบี้ขอดีแล้วกันนะแต่มีช่วยอยู่บ้างนะก็ไม่ใช่ว่าบ๊อบบี้เดี๋ยวจะดีไปซะทีเดียวเอ้ยอย่าเพิ่งคิดกันผิดไปเลยเดี๋ยวไอ้นี่มันต้องโดนหน่อยละกัน skill ฟ้าเหลือง บอกเลยว่า skill นี้โคตรสวยบอกเลยว่าโคตรชอบโอเคเรามาช่วยหน้าหมาต่อแล้วกันนะครับเราช่วยพอเท่าที่เราจะช่วยได้และอย่าหักโหมไม่งั้นจะตายแน่สู้ไปสู้มาเรื่อยๆเดี๋ยวนะครับเราก็มาถึงก็บอสกันสักทีตอนแรกคิดไปแล้วแหละนะครับว่าไปใช้ผลนี้ได้มันคงจะยากแน่นอนแต่เปล่าครับมันง่ายกว่าเดิมเพราะผมได้ค่อยได้ช่วยสู้ยังไงล่ะหยอกหยอกหยอกช่วยอยู่นะครับช่วยอยู่ตีไปสักแป๊บเดี๋ยวทุกคนผมก็ได้ชนะดันมาได้โอ้ยสุดจัดประหลัดบอกพอเข้ามาถึงด้านในเนี่ยทุกคนครับเราก็คุยเพื่อที่จะซื้อ skill กันไปเลยเอ้ยจัดไปครับ2,000 fragment เอ้ยผมแล้วก็ต้องลงต่อเรื่อยๆนะครับอีกหลายอย่างที่เราต้องทำจะให้มาหยุดแค่นี้นะบอกเลยว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ โดนไฟลวกตูดเจ็บเจ็บเจ็บขับเรือกันไปเลยดีกว่านะครับ มี skill ไม่ใช้นะครับนั่งเรือดีกว่าเท่กว่าเยอะด้วยเพนกวินดาดาผมสิครับทุกคนโอ้ยมันหัวใหญ่หัวใหญ่เลยแต่ผมเนี่ยนะครับทำได้แค่ตัวสองตัวผมไม่สามารถตีควบได้ทุกทีแค่นี้ผมก็จะตายแล้วขับเรือไปต่อกันเลยครับ น้ำลายเต็มไมค์ต่อได้ก่อนนี้แบ่งคนละครึ่งซี่ไก่บาทนะครับอย่าหาว่าผมไปช่วยละเอ้ยเดี๋ยวเตะปากแตกเลยแล้วเราก็ได้ไปถึงเกาะบอสกันสักทีนะครับบอกเลยว่าโคตรหลอมเมื่อผมได้นะครับไม่ได้ช่วยไอ้บาสเลยนะครับทุกคนเฮ้ยตีแต่ตัวสองตัวผมก็จะตายละแต่ในด้านนี้นะครับทุกคนเรานะครับผมก็ยังชนะอยู่ชนะอยู่ไอ้ที่ผมนี่โคตรโหดเลยแล้วเรานะครับก็มาคุยกันซื้อ skill นะครับกับไอ้เจ้าดีเอ้ยแต่ว่าแบก fragment เราไม่พออดเลยนะครับทุกคนเราอดได้ skill เลยโอ้อะไรกันวะดิแล้วต่อมานะครับทุกคนไอ้บาสก็ได้เลิกเล่นนะครับแล้วผมนะก็ต้องลงดันคนเดียวกูสิไหวบ่เนาะนี่เนาะว่าเลยนะครับว่าก่อนแรกเนี่ยเราก็ยังสู้กันมาชิวๆแบบว่าสู้ได้สบายๆเลยครับก่อนที่2เนี่ยนะครับมันก็มีระดับความยากเพิ่มมานิดหน่อยนะครับทุกคนถือว่าไม่มากเรายังพอสู้ได้ถอยได้ก่อนนี้ก็อัปเกรดความยากขึ้นมาอีกตั้งนิดนึงนะครับไม่มาจากทั่วทิศเลยเฮ้ยแล้วกูจะสู้ยังไงเนี่ยแต่ผมนะก็ยังชนะไปได้นะครับก็ถือว่าอันนี้ยังพอรับไหวอยู่ต่อมาที่กอแบ่งครึ่งซีกปกติเนี่ยไอ้บาจะตีได้ผมตีด้านล่างแต่รอบนี้เนี่ยผมต้องตีคนเดียวทั้งสองเลยและแล้วนะผมก็ทนพิษบาดแผลของก้อนนี้มันไม่ไหวมันแรงเกินไป เฮ้ยมึงนะมึงลุมกูโคตรเยอะบ๊อบบี้จะสู้ไงดีเนี่ยผมได้ไม่มีทางเลือกนะครับทุกคนผมนะก็ต้องเอารหัสหลักผมนะมาช่วยลงดันในการลงดันช่วงนี้เนี่ยผมขอข้ามเลยละกันนะครับเพราะว่าตัวเนี่ยมันยืนนิ่งแล้วผมให้เอารหัสหลักเนี่ยนะครับมาแบกผมถ้าถามว่าพี่เรา edit รหัสยังไงนะครับผมเล่นอีกเครื่องหนึ่งในโน้ตบุ๊กยืนอยู่เฉยๆก็ฟ้าเหลืองได้ผ่านดันเฉยดูว่าจะ fucking งงโอเคครับมาซื้อ skill กันเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคกดซื้อไปเลยละกัน3,000ละจัดไป ไม่ต้องงงนะครับว่าผมเอาเงินมาจากไหนนะครับทุกคนผมเติมจากร้าน Crystal Shop ยังไงล่ะอย่าลืมไปเติมกันเยอะๆเด้อลิงก์อยู่ใต้ล่างนะจ๊ะ ไปเติมกันด้วยโอเคทุกคนเราไปลงดันรอบสองกันเลยดีกว่าแค่ยืนเฉยๆก็ผ่านดันได้อ่ะเรียบร้อยทุกคนครับบอกเลยว่าโคตร chill โอเคครับทุกคนเรามาซื้อ skill กันเลยดีกว่านะครับโอเคกี่บาทโอ้ย4,000 fragment บอกเลยว่าสบายสบายเฮ้ได้มาแล้วทุกคนครับบอกเลยว่าโคตรสุดโคตรเจ๋งโอเคครับทุกคนเรียบร้อยไปอีกดันนะครับแบบว่าเราจะได้โพ V2แล้วนะโอเควางมาที่ไหนโอ้ยวางมาด้านบนแล้วสวัสดีครับก่อนเอเดลเราก็กดคุยกับมันไปเลยนะครับทุกคนแต่มานะครับบอกให้ผมเนี่ยไปทำโพ V1เนี่ยให้ครบทุก skill ก่อนนะถึงจะสามารถมาซื้อได้โอเคงั้นเดี๋ยวบ๊อบบี้เนี่ยต้องไปฟาร์มก่อนแล้วกันเด้องั้นบ๊อบบี้ขอฟาร์ม skill โพก่อนละกันนะครับแล้วเรามาเจอกันตอนที่ skill โพเนี่ยนะครับผมใช้ได้ทุก skill แล้วกันเนอะตอนนี้เนี่ยทุกคนครับโพเรานะครับผมก็ใช้ได้ทุก skill แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อกี้แหละครับทุกคนที่เห็นครับ skill X โอ้โหโคตรกะโหลกเลยโอเคเรามาลงดันต่อกันเลยดีกว่าครับทุกคนแต่ในรอบนี้ทุกคนครับผมดันพลาดนะครับทุกคนผมเนี่ยดันเอาผลพาบาอะไรกันวะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรในรอบนี้ถือว่าลงเอา fragment กันละกันนะครับโอเคครับทุกคนผมลงอีกรอบนะครับแล้วผมเนี่ยก็ได้ไปเปลี่ยนเป็นผลสายฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่ารอบนี้ได้โพ V2เซตเราแน่ๆเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นจะได้โพเราเว้ยเอ้ยจบดันไปที่เรียบร้อยแล้วเราไปซื้อโพกันเลยดีกว่า แต่พอผมก็คุยไปนะนะครับทุกคนไอ้เจ้านี่มันก็จะไม่ให้ผมทำนะครับมันบอกว่าสายฟ้าผมเนี่ยยังฟาร์ม mastery ไม่ถึงโอ้ทุกคนครับรอบแรกผมก็ลืมอ่านว่าไม่ได้ทำ skill หัวสายฟ้าด้วยนะถึงจะสามารถทำโพได้อะไรกันวะเนี่ยผมขอแจกความสดชื่นให้คนดูละกันนะครับโอ้ยทุกคนดู mastery สิครับขึ้นรัวๆกันไปเลยเพราะเนี่ยนะครับทุกคนตอกฟาร์มอีกสักพักเลยนะครับกว่า mastery เนี่ยจะใช้ได้ทุก skill โอ้โหผมนี่ลืมอ่านให้หมดไอ้ดิวนี่มันโง่จริงๆเลยโอเคเดี๋ยวให้บ๊อบบี้เนี่ยนะครับฟาร์ม mastery ก่อนแล้วทุกคนแล้วเรามาเจอกันนะครับตอนที่ mastery เนี่ยเต็มแล้ว
2,000 years later.
ตอนนี้เนี่ย mastery ผมเนี่ยได้ครบแล้วนะครับขอตีบอสเคี้ยวก่อนละกันเนอะเดี๋ยวเราไปเจอกันในดันครับผมพอผมตีมาตายเนี่ยนะครับทุกคนก็เหมือนมัน drop ของมานะครับแต่เบื่อผมจะมีของนั้นอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมเลยไม่ได้เคยตัวไงลิ้นพันโอเคลงดันกันต่อเลยดีกว่านะครับผมทุกคนเฮ้ยไอ้เจ้าบอลพวกโกดีบอลเลยมารอบนี้เนี่ยคามาของแท้ของจริงแล้วไม่เหมือนกับรอบที่แล้วนะที่ผ่าน2 ถึง 3รอบกันเลยโอ้ยคิดแล้วก็หัวร้อนโอเคครับทุกคนเราลงเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับเฮ้ยบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวสวัสดีครับก็อดเอ็นเนลเอ้ยมาขอคุยสิรอบนี้จะได้โพกันหรือเปล่านะกดคุยไปเลย5,000 fragment โอ้ยทุกคนครับเราได้โพมาแล้วยาฮู Mission complete โอเครอบนี้ก็ถือว่าเราทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวโพเดี๋ยวไว้ฟาร์มทีหลังนะครับแต่วันนี้เราได้มาแล้วนะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับอย่ากดไลค์แชร์ติดตามให้บ๊อบบี้ด้วยเด้อไปแล้วทุกคนครับเจอกันว้าว